ก็อาจจะต้องถอยกลับมาค่ะคืออย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่า ระหว่างหนูกับพี่อะค่ะคือเราไม่ได้รู้สึกเหมือนคู่รักความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักกันณตรงนั้นน่ะมันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้ว มันคบกันแล้วมันไม่ได้ทำให้ทั้งคู่มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นน่ะเราก็ต้องหันมามองไหมว่าเราจะเอายังไงต่อกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าไม่รีบตัดสินใจทำอะไรด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ในการแบบดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหรอคะอ๋อไม่รู้จะตอบอะไรเลยค่ะ ก็อาจจะต้องถอยกลับมาค่ะคืออย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่า ระหว่างหนูกับพี่อะค่ะคือเราไม่ได้รู้สึกเหมือนคู่รัก เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวที่เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันแต่ความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักกันณตรงนั้นน่ะมันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้วมันยาวมาจนถึงตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันเป็นอย่างงี้ต่อไป เรื่อยๆมันก็ไม่ดีไม่ดีต่อตัวเราเองด้วยแล้วก็ไม่ดีต่อตัวพี่เขาด้วยเราก็เลยเลือกเหมือนที่จะคุยกับเขาตรงๆก็คือก่อนหน้านั้นน่ะค่ะพยายามปรับตัวพยายามแบบทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแบบพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คู่ของหนูอะคือเป็นคู่ที่ไม่สื่อสารกันเป็นคู่ที่ไม่ได้ดูแลไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์จนวันหนึ่งเราลืมตาขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบเนี้ยทำไมความสัมพันธ์เราเป็นอย่างงี้เราทำไมมันไม่ดีทำไมมันยิ่งแย่ลงมันไม่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคบกันแล้วมันไม่ได้ทำให้ทั้งคู่มีความสุขแล้วก็ดีขึ้นน่ะเราก็ต้องหันมามองไหมว่าเราจะเอายังไงต่อกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าเราคบกันไปอย่างงี้เรื่อยๆมันก็กลายเป็นเหมือนจะเสียเวลาทั้งคู่ด้วยอะค่ะ คือหนูก็ไม่ได้ปิดนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงอย่างที่บอกถ้าณตอนเนี้ยความสัมพันธ์มันไม่ได้รู้สึก เหมือนคนรักกันน่ะมันก็ต้องเริ่มสร้างใหม่แหละของแบบเนี้ยแต่อยู่ที่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันว่าเราจะพัฒนาไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่ามันจะ ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเราไม่ได้ปิดเขาแต่เราก็ไม่ได้ปิดตัวเองด้วยอะค่ะ
แล้วการ
เออต้องรู้เสียบ้าง <laughs>
<coughs> อันนี้เป็นการสั่งสอนให้เป็นบทเรียนเหรอครับ
ต้องรู้เสียบ้างเออหนูรู้สึกว่า7ปีมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งเหมือนแบบรู้ถึงสันดานที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย สันดานเลยเหรอ
หมายถึงว่าสันดานที่เขารู้ของเราแล้วก็
รู้กันและกันนิสัยไหม
เราคือรู้กันและกันนิสัยกันและกันอะไรอย่างเงี้ย มากกว่านิสัยอะค่ะคือเป็นตัวตนที่แบบแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยกำแพงไม่สูงค่ะแค่รู้สึกว่าต้องคิดให้ดีแล้วก็ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นไม่ใช่แบบว่าคบกันแล้วก็ปล่อยปละละเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลรักษาให้มันดีค่ะ <chuckles> ถ้าณตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออขอ เขาเรียกว่าอะไรขอพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าไม่รีบไม่รีบตัดสินใจทำอะไรด้วยสติไม่ใช้อารมณ์ในการแบบดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไม่เหงาหรอก
ถ้าณตอนนี้เหรอคะโอ้ไม่รู้เลยอะมันมัวๆลางๆไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออย่างที่บอกคือด้วยการที่เราทำอะไรด้วยกันเยอะอย่างงานที่ต้องทำด้วยกันมันก็ต้องเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เห็นเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวซึ่งเราก็แบบ อยากให้เขาได้แต่สิ่งดีๆรักแล้วก็หวังดีเขาเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเยอะไหม